ครับสำหรับปั๊มตัวนี้จะเป็นท่อขนาด2นิ้วนะครับ ท่อแรงครึ่งขนาด2นิ้ว ตัวนี้ผมจะลดลงเหลือประมาณ นิ้วครึ่งนะครับจาก2นิ้วเหลือนิ้วครึ่ง ต่อ ขึ้นไปข้างบนประมาณ100 เมตร ฟ้าครึ้มนะครับวันนี้ ครึ้มมาก ตัวนี้เป็นน้ำที่ได้นะครับตอนนี้ เดี๋ยวต้องรอให้น้ำมาเต็มท่อก่อนแป๊บนึง ตัวนี้เป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับขนาด ปั๊มทำงานอยู่ที่ประมาณ 400-500 วัตต์นะครับ ในแดดไม่ค่อยมี สำหรับแผงโมโนนะครับ ถ้าเป็นโพลีบางยี่ห้ออาจจะไม่ทำงานเลยนะครับตัวนี้ ทีนี้ทำงานอยู่ประมาณ ครึ่งท่อนะทำงานอยู่ประมาณ 30% เห็นจะได้ ครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับน้ำที่ได้ เดี๋ยวต่อขึ้น ครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของแผงโมโนนะครับ มันเหมาะสำหรับการใช้ในที่แสงน้อย มาก แต่ถ้าเป็นที่เนี่ยแสงจัดๆหน่อย อาจจะสู้โพลีไม่ได้นะครับผมก็จะมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันนะครับผม ครับขอบคุณที่รับชมครับช่องชาวนา ติดดินขอบคุณครับ